ข้อสองเนี่ยเป็นเรื่องของสเกลงานก็คือที่เราใช้มันเท่าไหร่
อ๋อหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่เราเอาจะเอาไปเนี่ยจะซื้อจะเอาเงินสุดรักของเราไปซื้อเนี่ยเราไปใช้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช้ทำอะไรบ้าง
เอายังไง
อย่างเช่น ถ้าเราซ้อมอยู่บ้านในงบสมมุติว่าตั้งงบแล้วกันสักสามหมื่น
มีในกระเป๋าสามหมื่น
ใช่ สมมุติเราซื้ออยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถอาจจะซื้อเปียโนไหมเพราะว่าเราซื้อเปียโนไฟฟ้าไหมเพราะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่ถ้าเราออกไปข้างนอกเราอาจจะแบบซื้อเป็นคีย์บอร์ดไหมใช่ไหมเป็นสเกลงานที่เราใช้สเกลงานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่งานที่เราทำนะหมายถึงว่าเรื่องของจำนวนคีย์ด้วยอย่างเช่นอ่าตัวนี้มันคือ หกสิบเอ็ด คีย์สองตัวที่วางข้างหน้า
อ่าฮะใช่
ถ้าเกิดว่าเพลงที่เราเล่นบางทีเราต้องแบบใช้ฟังก์ชันเยอะเราก็ต้องซื้อคีย์ที่มันสูงขึ้นไป
อ่า
สุดท้ายมันก็ไปผนวกกับเรื่องราคาอะไรแบบนี้
เพราะว่าเนี่ยซื้อมามันไม่ได้หมายความว่าไอ้ไม่จะจะต่อเอาคีย์ริมเพิ่มมันไม่ทำไม่ได้นะมันก็ซื้อตัวมันก็ต้องซื้อตัวของมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับจริงๆมันทำได้นะหมายถึงว่าต่อเครื่องได้ต่อลิ่มได้แต่สุดท้ายแล้ว
เออ อ๋อเหรอใช่คีย์บอร์ดใบ้
เออแต่สุดท้ายเราก็ต้องซื้อ MIDI อีกเออมันก็ต้องเพิ่มเงินไปอีก
สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเป็นในเรื่องของการใช้งานก็คือถ้าเราอยู่บ้านเราก็ใช้ที่มันพอเช่นเสียงอะไรที่มันไม่ใช้ไม่จำเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในตัวของเครื่องที่เราจะซื้อ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบว่าออกงานเล่นกับเพื่อนบ่อยๆเอ้ยเราก็ต้องหาตัวที่มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะไปใช้
มันมีมันมีเรื่องนี้ด้วยพี่เรื่องเรื่องอันนี้เรื่องเรื่องหลักเลยไม่ใช่แค่ผมเจอ
ยังไง
มีรุ่นน้องรุ่นน้องที่มหาลัยเจอด้วยก็คือเขาเนี่ยมีเงินอยู่เท่านี้เขาไม่ถามผมก่อนเขาไปซื้อเลยแล้วเขาซื้ออะไรมารู้ไหมเขาซื้อแปดสิบแปดคีย์มามันมันไม่ได้แค่มันไม่ได้แค่เกินสเกล
อืม
มันเกินงบไปด้วย
เกินเผลอๆแบบที่บางที่วางไม่พออีกวางไม่ได้เกะกะบ้านอีก
สุดท้ายจบเหมือนผม
ทำไงขาย
ขายขาดทุนนั่นแหละครับ
เป็นเรื่องน่าเศร้าของมือคีย์บอร์ดจริงๆเชียวนะเอาประมาณนี้
อ่าใช่ครับ
โอ้โห